สวัสดีครับ พบกับผมแจ็ค Money Better นะครับ วันนี้เราจะมาทำการวิแคะแนวโน้มหุ้น SAWAD นะครับ หรือว่าศรีสวัสดิ์คอร์ปอเรชั่นนะครับ โอเค ก่อนอื่นเราก็มารู้จักเขาก่อนเนาะ SAWAD นะครับ เริ่มต้นธุรกิจด้วยครอบครัวแก้วบุตรตานะครับ เมื่อปี 2522 นะ ที่เพชรบุรีนะครับ ให้สินเชื่อกู้ยืมเงินนะครับ โดยใช้ทะเบียนรถทุกประเภทค้ำประกันนะครับ ตอนนี้ก็มีกว่า 3,000 แห่งนะครับ ที่อีสานนี่มีโคตรเยอะเลย <laughs> มีทุกอำเภอครับที่อีสานนะ แถวบ้านผมนะครับ โอ้ผุดมายังกับดอกเห็ดนะครับ เยอะมากนะ แล้วก็เข้ามาในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเมื่อปี 2557 นะครับ โอเค ธุรกิจของ SAWAD นะครับ คือให้บริการปล่อยสินเชื่อกู้ยืมเงินแก่ลูกค้าทั่วไปโดยการค้ำประกันสิทธิ์หลักๆจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือว่าทะเบียนรถ 60% นะครับ สินเชื่อบ้านและที่ดิน 30% นะครับ แล้วก็จักรยานยนต์ 10% นะครับ ซึ่งโอ้แถวบ้านผมนี่ใช้เยอะนะครับ <laughs> ใช้เยอะนะครับ แล้วก็เครือของ SAWAD เนี่ยประกอบด้วย 5 ธุรกิจหลักนะครับ ก็คือ 1. สินเชื่อรายย่อยแบบมีหลักประกันประเภททะเบียนรถเก่าทุกประเภทบ้านและโฉนดที่ดินนะครับ 2. สินเชื่อรายย่อยแบบไม่มีหลักประกันภายใต้การกำกับนะครับ 3. ก็การบริหารสินทรัพย์ 4. รับจ้างติดตามหนี้ 5. ก็บริการที่ปรึกษาเกี่ยวกับการทำธุรกิจสินเชื่อนะครับโอเค เขาก็เข้ามาในตลาดวันที่ 5 พฤษภาคม 57 เอ้ย 8 พฤษภาคม 57 นะครับ อันนี้คือธุรกิจหลักๆของเขาเนาะ คราวนี้เนี่ย เรามาดูดีกว่าว่า เฮ้ย ถ้าโควิดมาเนี่ย มีผลกับเขาไหม พวก NPL มีผลไหมอะไรเงี้ยเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่ว่าเดี๋ยวกราฟนี่แหละจะเป็นตัวบอกนะครับว่า เฮ้ย SAWAD เนี่ยยังน่าลงทุนอยู่ไหมนะครับ ถ้าน่าลงทุนเนี่ยเราจะซื้อที่เท่าไหร่ แล้วจะไปขายที่เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาบอกให้ทั้งหมดนะครับ โอเค เราไปดูกราฟกันเลยนะครับ เนื่องจากว่าเราจะดูเนี่ยเป็นแบบว่าจนถึงปลายปีเลยนะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็น time frame month นะครับ โอเค time frame month นี่โอ้ สวยนะ สวยนะ เป็น pattern เลยนะครับ pattern เนี่ยเห็นไหม low high higher low higher high higher low higher high อันนี้ higher low นะครับ เป็น higher low หรือเปล่านะครับ แล้วกะจะไป higher high หรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะ pattern เขาเป็นขาขึ้นเนาะ เดี๋ยวเรามาตีกรอบแนวรับแนวต้านกันก่อนนะครับ แนวรับแนวต้านนะ ของSAWADนะครับ โอเคครับ มีตัวนี้อีกตัวหนึ่ง ไปที่วีคนะ โอ้ ตอนนี้ ลงมาที่แนวรับตรงนี้พอดีนะ มันจะเยอะไปเปล่าเดี๋ยวไปดูที่เดย์ก่อนเนาะ นี่เยอะไป1 2 3 4 5 6 7 8โอเคครับ ก็ไม่เยอะเนาะ ไม่เยอะนะครับ กำลังดี เดี๋ยวดูก่อนว่าลงจบหรือยังนะครับ ลงมาที่ 78.6 แล้วนะครับ ก็ ลงมาเยอะแล้วนะ ถึงจังหวะที่เด้งนะครับ คราวนี้เนี่ย เด้ง เหมือนจะเด้งจบแล้วด้วย เด้งมาถึง 61.8 ด้วยนะครับ ตอนนี้เหมือนเขาเป็นขา ย่อลงนะ ก็จะมีตรงนี้นะครับ มีแนวรับแถวๆนี้ 78.6 ขอดูเดย์หน่อยนะ เดย์เขาเด้งนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเขียน Spider Wave นะครับ อันนี้เอาออกเลยเนาะ อันนี้ก็เอาออกนะ อ่ะ คลีนละ Time Frame มันเปลี่ยนสีแล้วครับ ให้กันที่เปลี่ยนสีเป็นสีแดงดูไม่ค่อยดีเลยนะครับ นี่เขาเรียกกลยุทธ์ใยแมงมุมนะ คือเราจะวางแผนไว้ ทั้งหมดนะครับ โอเค ครบแล้วนะครับ ก็จุดที่น่าลงทุนนะครับ ก็มี ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสีเขียวนะ เฮ้ย โอเคครับ ก็สวัสดีนะครับ เป็นแนวโน้มขาขึ้นใน time frame มันนะครับ แต่ตอนนี้เขาย่อลงมานะครับ เขาย่อลงมาคือ เขาย่อลงมาเนี่ย ซึ่งมีแนวรับอยู่ที่ 48.50 นะครับ ตอนนี้คือเราก็ รอก่อนนะครับ เราจะมารอรับเขาแถวๆบริเวณ 40 บาท 40 สตางค์นะครับ 40 บาท 40 สตางค์ว่าจะมีเด้งหรือเปล่านะ แล้วก็ 36 บาท แล้วก็ 25 บาท 26 บาทนะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็ลึกสุดเนี่ยก็น่าจะเป็นที่ 21 บาท 50 สตางค์นะครับ ถ้าเราจะซื้อให้ได้เปรียบคือเนี่ยครับ รอ 40 บาท 40 36 บาท แล้วก็ 25 บาทนะครับ เพื่อเอาไปขายนะครับ เพื่อเอาไปขายที่ นู่นนะครับ 81 บาทนะ นะครับ เพื่อเอาไปขายที่ 81 บาท อันนี้คือจุดเป้าหมายของเรานะครับ 81 บาท โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าอะไรคือทำไมถึงมารอรับแถวนี้นะครับ ก็คือเราจะมองเห็นเขาเป็นตัวนี้ครับ เป็นไซด์เวย์กรอบใหญ่ได้นะ นี่ครับ ก็จะกรอบใหญ่แบบนี้เลย ถ้ารับก็รับให้ได้เปรียบครับ ก็ลองมารับ แบบนี้แหละ คือแล้วก็อยู่กับเขาไปยาวๆนะครับ เนี่ยเขาก็มีโอกาสลงมาแบบนี้ถูกไหม เพราะปกติกราฟส่วนมาก symmetry นะครับ เขาจะทำรูปทรง symmetry คือเป็น เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะเป็นสมมาตรนะ นี่ครับ ลักษณะแบบนี้แล้วก็เรามารอแถวๆนี้แหละครับเพื่อ เอาไปขายเนาะที่ ตรงนี้ นะครับ ที่81นะครับ ลักษณะจะประมาณนี้นะครับสำหรับSAWADเนาะ ถ้าซื้อให้คุ้มนะครับเราก็ รอนะครับรอแถว40บาท36บาทนะครับถ้าพวกนี้เอาไม่อยู่เราก็มารอที่25บาท90นะครับหรือ21บาทประมาณนี้นะเพื่อเอาไปขายที่81บาทนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้คง มีประโยชน์กับนักลงทุนทุกท่านนะครับถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปนะครับแล้วก็ใครที่อยากเรียนรู้วิธีการเทรดแบบระบบ MONEY BETTER ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับว่าทำยังไงเนาะ โอเคสวัสดีครับ